สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนักสะสมเสื้อฟุตบอลไทยที่รักทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนฟุตบอลสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับวันนี้ อาอากาศดีนะครับค่อนข้างร้อนนะครับจริงๆแล้วฝนตกเกือบทั้งวันนะครับก็วันนี้จะมารีวิวแล้วกันนะครับเราจะมารีวิวเสื้อ สโมสรสิงห์เชียงรายหรือสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง หรือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นการนับเฉพาะ ช่วงที่สโมสรสิงห์เชียงรายขึ้นมาอยู่ในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับขออนุญาตไม่โชว์เสื้อปี สองพันสิบ และก็ สองพันเก้า นะครับเพราะ สองพันเก้า ไม่มีนะครับส่วน สองพันสิบ ซึ่งเป็นปีแรกที่เริ่มเชียร์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ปรากฏว่า เสื้อทั้งเสื้อเหย้าและเสื้อเยือน หายไปแล้ว <laughs> คือเสื้อเหย้าเนี่ยมีทั้งสองตัวนะครับมีทั้งผัวทั้งเมียนะครับแต่ว่าหายไปทั้งคู่นะครับส่วนเสื้อเยือนมีเฉพาะของผมนะครับซึ่งใส่บ่อยมากจนยับเยินจนแบบว่า หมดสภาพแฟนก็เลยเอาไปทำเป็นผ้าคีริ้วไปแล้วแล้วทิ้งไปแล้วนะครับก็มาดูเสื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นปีแรกในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับหรือไทยลีกนะครับ เป็นเสื้อสิงห์เชียงราย สองพันสิบเอ็ด นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเสื้อสิงห์เชียงราย สองพันสิบเอ็ด นะครับอาจจะดูได้ในคลิปเก่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเดฟโฟนะฮะ มีลีโออยู่ตรงกลางนะครับมีแวะเรดิโออยู่ตรงกลาง มีลัมโบกินี่นะครับนะฮะด้านข้างก็จะเป็น เอ ไอ เอ นะครับนะฮะ เอ ไอ เอ นะครับอีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรนะครับด้านหลังก็จะเป็นเดฟโฟนะครับแล้วก็มีโลโก้ CRUTD นะครับอันนี้จะเป็นเสื้อ ไทยลีกนะครับ ไทยลีกปีแรกนะครับของสิงห์เชียงรายหรือสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดกวางซ่งมหาภัยนะครับ เสื้อ สองพันสิบเอ็ด หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ ลายข้างแบบนี้นะครับลายข้างด้านข้างนะครับแขนจะเป็นแขนแบบนี้แขน แขนมีขีดสองขีดนะครับ ถ้าเป็นเสื้อ สองพันสิบ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีเส้นขีดตรงกลางนะครับมีเส้นมีเส้นผ่า หน้าตาของเสื้อ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับ สำหรับนักสะสมคงจะทราบกันดีนะครับ เสื้อของสิงห์เชียงรายปีที่เป็นเสื้อที่มีราคาสูงที่สุดก็คือเสื้อปี สองพันเก้า นะครับ รองลงมาจะเป็นเสื้อปี สองพันสิบหก เสื้อปี สองพันเก้า นี่ว่ากันว่าใครที่มีนะครับราคาขั้นต่ำๆนะครับ สองพัน กว่าๆจนถึงหมื่นนะครับแต่โดยมากจะอยู่ราวๆ สองถึงสามพัน นะครับ <coughs> นี่คือเสื้อไทยลีก สิงห์เชียงรายหรือเชียงรายยูไนเต็ดนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ สองพันสิบสอง เราดูใกล้ๆกันนิดนึงดีกว่า สองพันสิบสอง หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ลายอาจจะจางนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ผ่านมาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก็ต้องมีจางๆกันบ้างนะครับ เสื้อของใช้นะครับ เสื้อที่ใส่นะครับ ไม่ใช่เสื้อที่ <laughs> ซีลอยู่ในกรอบรูปนะครับ เสื้อปี สองพันสิบสอง เนี่ยจะมีขอบ ด้านข้างแขนดำ เอ ไอ เอ นะครับ แล้วก็มีลายดำนะครับ มีลายดำนะครับ คอก็จะเป็นคอกลมนะครับ แขนจะเป็นแขนสีดำนะครับ แขนกับด้านข้างดูดีๆฮะ แขน แขนปึ๊บจะ ดำลงมานะครับ เรียกว่าเป็นเสื้อที่มีขีดดำอยู่นะครับ เป็นขอบดำนะครับ เรียกว่าเป็นเสื้อขอบดำ ด้านหลังก็จะมีทอสนะครับ ทอส แล้วก็จะเป็น CRUTD Defo นะครับ โอเค นี่คือเสื้อของ สองพันสิบสอง นะครับ เสื้อเหย้านะครับ เสื้อ สิบ สองพันสิบสอง เราจะมีเสื้อเยือนด้วยนะครับ เป็นเสื้อสีขาวแบบนี้ เสื้อสีขาว ลายเหมือนกับเสื้อเหย้าทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเป็นเสื้อขาว ส่วนแขนจะเป็นแขนส้มนะครับ ส่วนที่เป็นเสื้อเหย้าจะเป็นแขนดำนะครับ เปลี่ยนจากลายดำเป็นลายส้มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากลายส้มเป็นลายขาวนะครับ ตรงคอจะมีภาษาเหนือ ภาษาล้านนาเขียนเอาไว้นะครับ ว่าดูอีกที ดูใกล้ๆแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันลอกหรือเปล่า อ่านออกไหม ลาน ล้านนาทีมนะครับ ล้านนาทีม ไม่รู้ว่ามัน มัน มันเปิดให้อ่านไหมครับ อ่านได้ไหม ดูดู โอเค นะครับ ในเสื้อมีเบอร์ด้วย ไม่แน่ใจว่า ซื้อมาเองหรือว่าไปจิกใครมาหรือใครให้มา <laughs> สองพันสิบสอง นี่คือ สองพันสิบสอง นะฮะ เยือนนะครับ แล้วก็มาดูปี สองพันสิบสาม กันบ้าง สองพันสิบสาม เป็นปีแรกที่มีคอปกนะครับ คอปกปีแรกนะครับ ก็เป็นปีที่เชียงรายหนีตกชั้นนะครับ แล้วก็ สามารถรอดตกชั้นได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม สิบสาม คอปกสีขาวนะครับ ด้านท้ายด้านล่างจะมีเขียนว่าทีมล้านนา ทีมล้านนานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทอสนะครับ ทอส แขนก็จะเป็น <coughs> ทวียนต์กับแอร์เอเชียนะครับ ทวียนต์กับแอร์เอเชีย ด้านหลังนะฮะ เป็น เดฟโฟ แล้วก็ CRUTD นะครับ อันนี้คือเสื้อเหย้าไทยลีก สองพันสิบสาม นะครับ ปีที่หนีตกชั้นได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ สามารถชนะ หก ใน เจ็ด นัดสุดท้ายได้นะครับ แล้วก็รอดตายหวุดหวิดนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ สองพันสิบสี่ เสื้อเหย้านะครับ เป็นปีแรกที่มีลายธงชาติอยู่บนหน้าอกนะครับ ส่วนโลโก้ กวางจะค่อนข้างนูนขึ้นมานะครับ ดูดีมีราคานะครับ แขนจะมีลายดำขาวสลับนะครับ หน้าอกบาทรูมดีไซน์ไอสปานะครับ ดูใกล้ๆนิดนึง ขอบขอบข้างจะมีเขียนว่า CRUTD นะครับ ขอบข้าง CRUTD นะครับ มีการประปานครหลวง นะแวะเรดิโอรีโอนะครับ ส่วนปกคอเสื้อก็จะเป็นลายขาวดำนะครับ เหมือนลายธงชาติจะเป็นขาวดำ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองพันสิบสี่ นะครับ ไทยลีก สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ นะครับ โอเค ผ่าน สองพันสิบสี่ เยือน สวยกว่าเหย้าอีก สองพันสิบสี่ เยือนเป็นเสื้อขาวนะครับ ลายธงชาติอยู่ที่คอเสื้อครึ่งหนึ่งนะครับ ในยุคที่สิงห์เชียงรายยังไม่ได้ไปเตะ เอ ซี แอล นะครับ แขน เป็นลายธงชาตินะครับ เป็นยุคแรกนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีใครคิดว่าสิงห์เชียงรายหรือเชียงรายยูไนเต็ดจะได้ไปเตะระดับเอเชียนะครับ ได้ติดติดกัน สี่ห้า ปีนะครับ ไม่มีใครเคยคิดนะครับ แต่ว่าธงชาติก็มาก่อนก่อนการนะครับ บัตรูไมสปาเหมือนเดิมเหมือนเสื้อเหย้านะครับ การประปาแวะเรดิโอเปลี่ยนจากส้มเป็นขาวนะครับ เปลี่ยนจากคอลายขาวดำเป็นธงชาตินะครับ ด้านข้างก็จะเป็น แอร์เอเชียทวียนต์นะครับ เหมือนกับเสื้อเหย้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ มีลายโลโก้กวางอยู่นะครับ ดูดีๆนะครับ มีโลโก้กวางอยู่ บนเสื้อเนี่ยจะมีจะมีลายกวางอยู่ ต้องดูต้องดูซ้อนเงาดีๆนะ ดูยังไงดี จะมีลายน้ำนะครับ เป็นรูปกวาง เป็นลายน้ำ ของแท้ต้องมีลายน้ำนะฮะ ไม่ใช่ ไม่มีลายน้ำนี่ของปลอม มีลายน้ำอยู่ ต้องดูดีๆ สะท้อนแสงยังไงนะ ต้องดูดีๆ เสื้อเหย้าไม่มีไม่มีนะ คิดว่าไม่มี ไม่มีลายน้ำอ่ะ มาดู สองพันสิบห้า กันบ้างนะครับ สองพันสิบห้า นี่เป็นมินิมอลนะครับ เป็นลาย เป็นรุ่น เป็นปีที่ออกแบบเสื้อมาได้แบบเรียบที่สุดนะครับ สองพันสิบห้า นะครับ ไม่มีลายอะไรเลย เพียวๆเลยครับ ไม่มีลายเลยนะครับ เป็นส้มคอ วี โลโก้ โลโก้กวางชัดเจนนะครับ โลโก้กวางชัดเจน นะครับ บัตรูมไอสปารีโอนะครับ เป็นเสื้อเรียบๆนะครับ สองพันสิบห้า จริงๆ ตัวนี้เป็น match worn นะครับ ของเจ้าคานะครับ เป็น match worn ตัวสุดท้ายที่เก็บเอาไว้นะครับ นะฮะ ด้านหลังก็มี บางกอกแอร์เวย์อยู่ด้านล่างนะครับ บางกอกแอร์เวย์นะครับ นี่คือไทยลีก สองพันสิบห้า ปีที่ว่าเป็นปีที่ออกแบบเรียบง่ายที่สุดนะครับของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สองพันสิบห้า ไทยลีกเหย้านะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเรียบไปนะครับ ส่วนตัวชอบเสื้อเยือนมากกว่า เสื้อเยือน สองพันสิบห้า นะครับ เป็นลายอาร์เจนตินามาเลยนะครับ ฟ้าขาวนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ คอ ซี อาร์ ยู CRUTD ชัดเจนตรงคอนะครับ กวางโลโก้กวางเป็นดำนะครับ สวยมาก สวยมาก สวยมากนะครับ พี โอ อันนี้เป็นเสื้อที่ชอบนะครับ ก็เลยซื้อไว้หลายตัวนะครับ ซื้อไว้ สามสี่ ตัวได้ <laughs> เสื้อเหย้าไม่ได้ซื้อสักตัว ยังดีที่ได้ ยังดีที่ได้ match worn มานะครับ ไม่ ไม่งั้นไม่มี สองพันสิบห้า เก็บเลยนะครับ ด้านหลัง นี่คือ สองพันสิบห้า ตามมาด้วย สองพันสิบหก เป็นปีที่เสื้อกลายเป็น rare item นะครับ เป็นปีที่เสื้อหายากนะครับ ราคาสูง ใครมีเสื้อ สองพันสิบหก เก็บนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ ราคามันดีนะครับ ข้อเสียของ สองพันสิบหก คืออ่าบางตัวนะครับ เวลาพิมพ์ลายพิมพ์มันลอกง่ายนะครับ ถ้าเกิดเวลาส่งไปให้คนอื่น หรือว่าขายไปให้คนอื่นเนี่ย ก็ต้องส่งให้ดีๆนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลายมันจะลอกนะครับ นี่ <coughs> คือ สองพันสิบหก นะครับ รองจาก สองพันเก้า นะครับ เป็นเสื้อที่ราคาดีที่สุด อย่าไปปล่อยออกมาง่ายๆนะครับ คนที่สะสมเสื้อ เล่นเสื้อ ซื้อขายเสื้อเนี่ย ก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่ารุ่นไหนของรุ่นไหนราคาดีสุด แบบไหนสีไหนราคาดีสุดนะครับ อย่าไปปล่อยราคามั่วๆนะครับ ตายขาดทุนนะครับ อ่ะ บาสรูมไอสปาแคเรียดีแท็กนะครับ โลโก้ด้านหน้านะครับ เป็นสิงห์ปาร์คปีแรก เป็นสิงห์ปาร์คปีแรกนะครับ ที่อยู่ที่หน้าอกนะครับ แล้วก็มีแบงกอกแอร์เวย์อยู่นะครับ แบงกอกแอร์เวย์ เป็นปีที่เสื้อสวยนะครับ แต่ สองพันสิบหก เนี่ย ผ้าค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ใส่อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ด้านหลัง CRUTD นะครับ แขนก็จะเป็นโตชิบ้า แล้วก็โตโยต้าเชียงราย แล้วก็จะมี เอ ไอ เอ นะครับ นี่คือเสื้อ สองพันสิบหก นะครับ เป็นปีที่เสื้อหายากแล้วก็ราคาดีที่สุดนะครับ นับไม่นับ สองพันเก้า นะครับ สองพันสิบหก คือเสื้อที่ราคาแพงที่สุดนะครับ ราคาต่อตัวถ้าสภาพดีๆนะครับ ก็น่าจะถึงพันนะครับ แต่ถ้าเกิดสภาพสภาพไม่ดี เจ็ดแปดร้อย ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าราคาดีกว่าที่ซื้อมาซะอีกนะครับ แม้ว่าจะเป็นเสื้อมือสองก็ยังปล่อยได้ราคานะครับ สำหรับ สองพันสิบหก ส่วนปีอื่นราคาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่มีราคานะครับ มีราคาแต่ว่าราคาไม่ได้สูงเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ นี่คือ สองพันสิบหก เสื้อเยือนนะครับ เสื้อเยือนแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นลายเลือดหมูนะครับ มี มีกวางอยู่นะครับ กวางประดับอยู่นะครับ เหมือนเสื้อเหย้าทุกอย่างนะครับ สองพันสิบหก นี้ราคาดีทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหย้า เสื้อเยือน เสื้อสามนะครับ ขายราคาดีหมดนะครับ <coughs> การลงทุนในเสื้อบอลเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เป็นเรื่องที่ไกลตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้ว การเราไม่ได้ คือเราไม่ได้สะสมเสื้อบอลเพื่อที่จะมาขายนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยลองปล่อยมาแล้วในช่วงโควิดเนี่ยได้ปล่อยมาได้ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ทั้งเสื้อทีมต่างๆด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะเชียงรายนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเสื้อ บอลเป็นสิ่งของที่มีมูลค่านะครับ สามารถแลกเปลี่ยนได้ สามารถซื้อขายได้ สามารถต่อรองได้นะครับ เหมือนกับสแตมป์เหมือนกับ สะสมธนบัตรอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นของที่มีมูลค่าในตัวนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีมูลค่าโดยเฉพาะเสื้อบอลต่างประเทศนะครับ บอลลีกใหญ่ๆ ลีกดังๆนะครับ เสื้อบอลพรีเมียร์ เสื้อบอลเจลีกเนี่ยราคาดีมากๆ ผมบอกเลย เสื้อบอลเจลีกเนี่ยราคา สองถึงห้าพัน นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ขี้หมูขี้หมานะครับ อันนี้คือเสื้อ สองพันสิบหก เสื้อเยือนแบบเทิร์ดนะครับ เสื้อแบบที่สามนะครับ เสื้อเยือน สองพันสิบหก นะครับ เป็นเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรหวยเชียร์แบบขาวแดง สวยงามมากนะฮะ สวยงาม โลโก้เหมือนเสื้อเหย้าทุกอย่างนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นลายง่ายๆนะฮะ เสื้อแบบเทิร์ด ปี สองพันสิบหก เนี่ย เสื้อสวยหมดเลยนะครับ แล้วก็เสื้อเยือนตัวนี้ใส่สบายสุดนะครับ <coughs> เสื้อเลือดหมูจะค่อนข้างหนานิดนึง ส่วนเสื้อเหย้าเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ แต่ว่าใครจะสนนะ ราคาดี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเสื้อที่ออกแบบออกมาได้น่าจะสวยลำดับลำดับต้นๆนะครับ เป็นลายแบบเนี่ยฮะ ลายแบบพูดไม่ถูกนะฮะ ก็หลายท่านคงจะเคยเห็นเคยลองใส่กันแล้วนะครับ เคยมีกันแล้วนะครับ นี่คือเสื้อเชียงรายยูไนเต็ดหรือสิงห์เชียงรายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีแรกที่เริ่มเข้าสู่ ฟุตบอลเอเชีย แล้วก็เริ่มสู่การได้แชมป์นะครับ ตัวนี้น่าจะได้แชมป์บอลถ้วย เอฟ เอ ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองพันสิบเจ็ด <coughs> ด้านหลัง ด้านหลัง โอเค ผ่าน สองพันสิบเจ็ด แบบเยือนนะครับ สองพันสิบเจ็ด แบบเยือนแบบนี้ นี่คือ สองพันสิบเจ็ด เยือนนะ สองพันสิบเจ็ด เยือน ด้านหลัง โอเค ก็เรียบง่ายเรียบง่ายนะครับ เสื้อใส่สบายนะครับ ใส่สบายเรียบง่าย ไม่มีอะไรมาก โฆษณาก็เป็น เอ ไอ เอ นะครับ นี่คือ สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่า สองพันสิบแปด นะครับ เป็นปีที่ได้บอลถ้วยอีกแล้วนะครับ เป็นได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อุ้ย สองพันสิบแปด เป็นปีที่ที่พูม่าเซ็นสัญญากับ สิงห์เชียงรายนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเป็นปีแรกและเป็นปีเดียวนะครับ ที่ไม่ได้ซื้อเสื้อเหย้านะครับ เพราะความเห็นส่วนตัวคือผมว่าเสื้อผ้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คุณภาพไม่ค่อยจะสมราคาเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ได้ซื้อเสื้อเหย้าเอาไว้นะครับ ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะครับ เสื้อเยือนสวยกว่านะครับ เป็นพูม่านะครับ สิงห์ปาร์ค บางกอกแอร์เวย์นะครับ นี่คือเสื้อเยือน สองพันสิบแปด นะครับ เสื้อเหย้าจะเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยเป็นสีส้มนะครับ เสื้อเหย้าเหมือนกันทุกอย่างเป็นสีส้ม แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อ เอ ซี แอล ซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าเสื้อ เอ ซี แอล สวยนะฮะ เป็นสิงห์นะครับ พูม่าแล้วเป็นสิงห์สวยนะครับ <coughs> นี่คือ สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด ได้แชมป์บอลถ้วยปีที่สองนะครับ สองพันสิบเก้า เป็นเสื้อสิงห์เชียงรายปีแชมป์นะครับ ตอนแรกก็ว่าไม่สวยเท่าไหร่ผ้าก็ไม่ค่อยดีนะครับ งานก็ลอกง่ายหลุดง่ายนะครับ แต่ว่ากลายเป็น rare item นะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับ ณ ตอนที่ซื้อราคาไม่สูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นปีแชมป์ เสื้อปีแชมป์ใครก็อยากได้เนาะนะฮะ นี่คือเสื้อแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเชียงรายนะครับ เป็นเสื้อ เอฟ บี ที นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์ปาร์คนะฮะ สิงห์ปาร์ค เอฟ บี ที นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโตโยต้าเชียงรายแล้วก็ บี จี ซี นะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ นี่คือเสื้อปีแชมป์ สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า โอเค ผ่าน สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็น สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นี้จะเป็นปีที่ ออกแบบง่ายๆแปลกๆนะครับ สองพันยี่สิบ นี้เป็นปีโควิดนะครับ เสื้อ สองพันยี่สิบ นี้ได้ใส่แค่ สี่ นัดเท่านั้นนะครับ และฤดูกาลก็หยุดไปนะครับ หยุดไปหลายเดือนเลย ไปเริ่มเตะอีกทีก็เปลี่ยนฤดูกาลใหม่นะครับ จาก สองพันยี่สิบ จะกลายเป็น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบ ก็ ไม่ได้โมฆะนะครับ แต่ว่าหยุดไปหลายเดือนแล้วก็เท่ากับว่าไทยลีกก็ยกเลิกการเตะระหว่างปีไปกลายเป็นเตะข้ามปีนะครับ นี่คือเสื้อ สองพันยี่สิบ ที่ได้ใส่แค่ สี่ นัดนะครับ ที โอ เอ นะครับ บางกอก แอร์เวย์ เอฟ บี อ่า ไฮฮิโร อะไรเนี่ย ลีโอ นะครับ ด้านข้างก็มีเมืองไทย สิงห์ปาร์คนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบ นะครับ เสื้อเหย้า สองพันยี่สิบ ส่วนเสื้อเยือน สองพันยี่สิบ ที่ได้ใส่แค่ สี่ นัดนะครับ ก็จริงๆจะเยือนนัดหรือ สอง นัดเท่านั้นเองนะครับ เป็นเสื้อสีเขียวนะครับ ซึ่งจะมีสีน้ำเงินด้วยแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ อ่า นี่จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อเยือนนะครับ เสื้อเยือนสีเขียว เขียวอ่อนๆนะครับ สีเขียวอ่อนเล่นเล่นเล่นระดับสีนะครับ ก็สวยดีเลยซื้อไว้นะครับ ใส่แค่สี่นัดนะครับ และก็ตัดฤดูกาลไปพักไปโควิดนะครับ มาเตะอีกทีตอนนี้สิงห์เชียงรายก็ไปเตะฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือเสื้อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เตะกันระหว่างปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไปจนถึง เกือบเกือบกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ สิงห์เชียงรายก็จบด้วยการ ได้แชมป์บอลถ้วยนะครับ ได้แชมป์บอลถ้วย เอฟ เอ Cup นะครับ ได้ไปเตะเอเชียอีกรอบหนึ่งนะครับ จบฤดูกาลอันดับ สี่ หรือ ห้า ไม่แน่ใจนะครับ นี่คือเสื้อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว ข้างหลังเป็นสิงห์ปาร์คนะครับ เมืองไทยประกันชีวิต แล้วก็จะมีบีกริมนี่ครับบีกริม เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มีดูดีๆครับมี Official Product นะครับ Official Product มีบอกอยู่นะครับ ของแท้นะ อีกมุมหนึ่งเป็นทวียนต์ทวียนต์นะฮะ ตรงหน้าอกเป็น ลีโอ แล้วก็เวียดเจ็ตแอร์นะครับ คอเป็นคอปกแบบ บกมือนี้สวยดีเหมือนกันครับ สวยดีเหมือนกันนะฮะ สวยดีเหมือนกันนะครับ นี่คือเสื้อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนเสื้อเยือน สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นตัวนี้ นี่คือเสื้อเยือน สองพันยี่สิบ เป็นเสื้อขาวนะครับ มีขาวออกเทาๆ ขาวเทา พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่คือเสื้อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเสื้อเหย้านะครับ สปอนเซอร์เหมือนเสื้อเหย้า มี จี ซี Toyota สิงห์ปาร์คนะครับ ก็จะมี บีกริมอยู่ด้านล่าง โอเค นี่คือเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ล่าสุดนะครับ สำหรับฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นแบบนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเสื้อฤดูกาลล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเริ่มเตะไป สอง นัดนะครับ สิงห์เชียงรายมีอยู่ สี่ แต้มนะครับ ณ วันนี้นะครับ ลายสวยงามผ้าใส่สบายครับ เป็นผ้าโปร่งๆนะครับ ก็ครบแล้วเนาะ เป็นเสื้อไทยลีกของเชียงรายยูไนเต็ดกวางโซ้งมหาภัยนะครับ ในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ หรือ สองพันสิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเค จบแล้ว อยากจะได้อะไรไหมครับ อยากจะได้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งไหมครับ หรือว่าพอแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชม อ่ะ ให้ชมกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นช่วง รีรันนะครับ รีรัน อ่ะ ดูกันชัดๆเลยนะครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง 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 เยือน ใครมีเสื้อบอลนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ การเก็บสะสมเสื้อบอลที่ดีนะครับ ควรจะเก็บไว้ในตู้นะครับ แขวนไว้บนราวนะครับ และก็ถ้าให้จะให้ดีๆกว่านั้นก็หา ราวไอ้ไม้แขวนแบบที่มันที่มันมีซองพลาสติกห่อด้วยนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ เก็บไว้ในตู้แขวนไม้แขวนดีกว่าพับไว้แล้วก็เก็บไว้ในลังในเริงอะไรนะครับ เพราะว่าเก็บพับไว้ในลังบางทีมัน เกิดรอยยับได้นะครับ พวก โลโก้อะไรเงี้ยมันอาจจะหลุดได้ตัวเลขหรืออะไรอาจจะหลุดได้นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม เย้า สองพันสิบสาม เย้า ต่อ สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ เย้า สองพันสิบสี่ เย้านะ สองพันสิบสี่ เยือน สองพันสิบสี่ เยือน สองพันสิบสี่ เยือนนะครับ สองพันสิบห้า เย้า สองพันสิบห้า เย้านะครับ สองพันสิบห้า เยือน สองพันสิบห้า เยือน สองพันสิบหก เย้า สองพันสิบหก เย้านะครับ ปีนี้เสื้อ rare item นะครับ ขายดีฮะ ขายดีมีราคานะครับ สองพันสิบหก ใครมีเก็บไว้ดีๆนะครับ สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบหก เยือน สองพันสิบหก เยือนแบบแรกนะครับ สองพันสิบหก เยือนแบบสอง หรือเสื้อเชิ้ตนะครับ สองพันสิบหก เยือนแบบสองนะครับ แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด โอเค สองพันสิบเจ็ด เยือน สองพันสิบเจ็ด เยือน คอเริ่มแห้งแล้วฮะ สองพันสิบแปด เยือนพูม่านะครับ สองพันสิบแปด เยือนพูม่า สองพันสิบเก้า เอฟ บี ที ปีแชมป์นะครับ สองพันสิบเก้า เอฟ บี ที ปีแชมป์ อ่ะ สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ เยือน สำหรับท่านที่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเสื้อบอลนะครับ ก็มาดูเป็นความรู้ได้นะครับว่า เสื้อที่ท่านมีเป็นเสื้อปีไหนนะครับ เป็นเสื้อแบบไหนนะฮะ เสื้อแท้ เสื้อไม่แท้ หรือเสื้อที่มันเป็นเสื้อซ้อมหรือเปล่านะครับ บางทีเสื้อมันออกมาหลายแบบนะครับ เป็นเสื้อ e-sport ก็มี เป็นเสื้อซ้อมก็มีนะครับ เป็นเสื้อ เอ ซี แอล ก็มี เป็นเสื้อซ้อม เอ ซี แอล ก็มีนะครับ หรือเป็นเสื้อในฤดูกาลนะครับ เสื้อเหย้า เสื้อเยือนในฤดูกาลนะครับ นี่คือเสื้อ เสื้อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บางทีดูแล้วเราซื้อว่าซื้อมาเพราะสวยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคือเสื้อเหย้าเสื้อเยือนหรือเปล่า หรือว่าเป็นเสื้อ เอ ซี แอล หรือเสื้อซ้อมหรือเสื้อ e-sport หรือเสื้อเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นี่คือเสื้อเยือน สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เสื้อเยือน สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค และก็คือล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ คือเสื้อเหย้า สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เสื้อเหย้า สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ท่านมีเสื้อแบบไหนอยู่ในครอบครองบ้าง และก็เสื้อแบบไหนที่เป็นเสื้อที่ท่านถูกอกถูกใจที่สุดนะครับ มันไม่มีคำตอบตายตัวนะครับว่าเสื้อแบบไหนที่น่าเก็บสะสมที่สุด เสื้อแบบไหนที่คุณรักที่สุดนะครับ เพราะว่าความรักความชอบคนเราไม่เหมือนกัน เสื้อที่ผมชอบ เสื้อที่ผมคิดว่าสวยที่สุด เสื้อที่ผมคิดว่าดีที่สุด อาจจะคุณเป็นอาจจะเป็นของที่คุณไม่ชอบ หรือเสื้อที่ใครต่อใครไม่ชอบ อาจจะเป็นเสื้อที่คุณชอบก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก แต่ถ้าอยากสะสมเพื่อการเก็บมูลค่านะครับ ก็ก็ต้องหาความรู้หาข้อมูลนิดนึงนะครับ แต่เรื่องของความรักความชอบในการสะสมเสื้อบอลมันไม่มี มันไม่มีโจทย์ ไม่มีบทสรุปตายตัวนะครับ เพราะความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ความชอบของเราอาจจะเหมือนกับคนจำนวนมาก และบางทีความชอบของคนเราก็อาจจะไม่เหมือนกับคนจำนวนมากอีกก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น เก็บของที่คุณอยากเก็บสะสมของที่คุณอยากสะสมนะครับ มันเป็นความสุขทางใจ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถหาได้ในช่วงที่คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยว รู้สึกท้อแท้นะครับ เราเอาของสะสมของรักต่างๆเหล่านี้ออกมาดูออกมาเชยชมออกมาชื่นชมนะครับ มันก็ทำให้หัวอกหัวใจคุณชุ่มชื้น แล้วก็มีความอิ่มเอิบ มีความ รู้สึก ได้รับแรงบันดาลใจรู้สึกถึงพลังใจที่มันยังมีอยู่นะครับ คนเราสามารถสร้างความสุขได้นะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับ ไม่มีใครที่รักเรามากไปกว่าตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็หวังว่าขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขกับการสะสมเสื้อบอล มีความสุขกับการชมฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆโมงยามของชีวิตนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับวันดีๆของชีวิตนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม เสื้อฟุตบอล คนไทยที่รักทุกท่าน สวัสดีครับ เหนื่อยเลย รีรัน <laughs> รีวิวไปสองรอบ โอเค